ทีหลังเหรอ
เออ
เดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลังเดี๋ยวไปช่วยเองทำงาน
ครับ
แล้วนู่นดิ
ตุ๊กตาครับ
โกยดินเข้าไปข้างหลังไอ้นั่นอีกดิเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวมันรถเขาเข้าออกตลอดเลยลูก
ไปเทแล้วก็เราเก็บไปนี่ก่อนอันนั้นไว้ที่หลังก็ได้
หนูต้องเทเลย
ฮะ
หนักก็กลัวรถเขาเข้าออกเนาะ
ไม่เรา ก็หยอดเอาแล้วก็เทหลบซีกหนึ่งเดี๋ยวเขาค่อยดัน
ลากตรงนี้รถนึง
หลบเอา
ไม่ต้องใส่หนาเด้อเอาแค่
หยอด
ละเอียดละเอียดหน่อยหน่อยเฉยๆน่ะ
หยอดไป
เราค่อยวิ่งลูกลังอีก
ใช่ เอาไปเยอะหยอดก่อนเลย
อันนี้ยอดอันรถหนึ่งเลยเหรอ
ก็
หายอดเลยยอด
ลื่นๆแต่เยอะลื่นๆเขาทำเที่ยวด้วยนี่ ตรงนี้แหละเดี๋ยวเขาดันเลย
ยอด
เนี่ย
ไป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  ไปตลอดหน้ารถนะพุ่งไปนู่นแหละ แล้วพี่อาร์ตก็ตลอดต่อกันไปนู่นแหละ เอาน้อยๆเอาบางๆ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 
ดูครับ ไปเลย จอมลีลานะพี่น้อง ฮะ เราต้องหยอดนะครับพี่น้องหยอดเรื่อยๆนะ หยอด แล้วก็ดันตามไปเรื่อยนะพี่น้อง นี่ฮะ ไปไปหน้าเลย ดูครับ โอ้ ไปเลยโอ้ ดูครับอ่ะ นี่ครับ ไปเยอะเหยียบรวดเดียวเลยครับจวดเลยนะพี่น้องนะ แล้วก็หยอดตามหลุมนะพี่น้อง หาที่กลับรถมาเลย
แตกแล้ว
นี่ครับตาตาก็จะได้ไล่ปาด เพราะว่ามันเป็นหลุมเป็นบ่อเขาว่ารถน้ำมันวิ่ง ไม่สะดวกนะครับพี่น้อง รถน้ำวิ่งไม่สะดวกนะครับ เนี่ย ตรงนี้ เนาะ ตรงนี้เนาะนี่ หลุมใกล้รถ หาที่กลับลำมาเลยกลับตรงนั้นก็ได้ นี่ครับ ต้องระวังนิดนึงนะ ว่ามันจะยุบนะ ว่ายุบแล้วนะ โอ้ มันที่กลับหาที่กลับตรงที่ยุบอ่ะอามอ่ะ เนี่ยมันจะจมอ่ะ เออ กลับมันหลุมเนาะ เลย พอ เอก พอแล้ว เอาแอบลงข้างอีกก็ได้ ดูครับ ดูครับต้องให้รถไถดันมานะครับพี่น้อง นะครับงานสายดันของเราก็ นี่แหละดันกบหลุมแถวๆนี้แหละเป็นหลุมเป็นบ่อนะ ตกหลุมอ่ะ แบบนี้แหละกบ กบแต่หลุมเฉยๆ เนี่ยตรงนี้มันเป็นหลุมนะ ตาตาก็ไล่มาเลยจากนู้นนะครับ นะตรงไหนมันเป็นหลุมก็ตรงนี้มันก็จะลงนะ มันก็ลงนิดนึงนะพี่น้อง เนี่ยเป็นหลุมนะครับ ตาตัวนี้เราลากกลับหลังเลย ตัวเศษนี่เราลากกลับหลังเลย เนี่ย เดี๋ยวเราหาที่กลับรถก่อน น่าจะหยอดตรงฮะ
ให้แล้วนะ
ให้แล้วเนาะ เนี่ยน่าจะใส่ตรงนี้แหละ นู่นรถมาแล้ว
น่าจะพอดีอยู่อะ
ตามันเกตต่ำโพดมันเกตถึงพื้น ตามเกตถึงพื้น ก็ตรงไหนที่มันเอียงเอียงงี้ก็ใส่นาๆสักหน่อย
ช่วยดูนะแม่ช่วยดูด้วย
นี่แหละ เนี่ยตรงเนี้ยเป็นหลุมเนี่ยต้องเอาระดับนี่แหละ เอาเนี่ยมันหนาหน่อย
ว่ารถไถมันจะไม่พอดีด้วย
ก็เราอาศัยลากเอา ลากกลับหลัง อ่ะ นี่ครับ เดี๋ยวเราหาที่กลับรถแล้วนะครับพี่น้อง เราจะเทดินนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ อาจจะ ไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่นะครับ วันนี้ขับรถอยู่นะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับ